สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld ใครว่าสถานที่ทำงานไม่มีผลต่อการทำงานกันคะ ลองคิดเล่นๆดูสิคะว่าถ้าหากเราลองได้ทำงานอยู่ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยผู้คนเอะอะจอแจ เราก็คงจะทำงานแบบไม่มีสมาธิ งานเงินก็คงจะไม่เดินกันละค่ะ แต่ถ้าลองได้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ไปทำงานในสถานที่ที่เรียกได้ว่าเต็มไปด้วยความครีเอทีฟ มีแต่อะไรสวยๆงามๆ มองแล้วสบายตาสบายใจ แบบนี้เห็นทีพนักงานคงจะมีแต่ความคิดสร้างสรรค์ว่าไหมล่ะคะงั้นในคลิปนี้นะคะอาจจะพาไปพบกับสถานที่ทำงานสุดเจ๋ง ที่เชื่อว่าหากคุณเห็นแล้วก็คงอยากที่จะรีบวิ่งไปยื่นใบสมัครเข้าเป็นพนักงานในทันทีเลย ซึ่งมันจะเป็นสถานที่ไหนและอยู่ที่ใดกันบ้างนั้น ลองไปรับชมกันเลยค่ะ Google ถ้าจะให้นึกถึงออฟฟิศเจ๋งๆแล้วก็คงจะนึกถึงใครไปไม่ได้ นอกจาก Google เพราะที่นี่นะคะได้ชื่อว่าเป็นบริษัทที่พนักงานของเขามีความสุขที่สุดในโลกเชียวละค่ะ มีความสุขยังไงนะล่ะคะ งั้นลองไปชมนะคะออฟฟิศของ Google ที่สำนักงานใหญ่ที่แคลิฟอร์เนียกันดีกว่าค่ะ ที่นี่นะคะเต็มไปด้วยมุมพักผ่อนสบายๆสำหรับพนักงานหลายจุด ห้องครัวที่มีทั้งแบบทานของเบาๆ หรือจะทานแบบจัดหนักก็มีไว้ให้บริการแบบฟรีๆกันอีกด้วย นอกจากนี้นะคะโต๊ะทำงานของแต่ละคนก็ฟรีสไตล์แบบสุดๆ และยังมีมุมนะคะที่ให้พนักงานนั้นสามารถที่จะงีบหลับเพื่อชาร์จพลังก่อนทำงานได้อีกด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีฟิตเนสและอื่นๆอีกมากมายที่เอาไว้ให้พนักงานของเขานั้นได้ดูแลสุขภาพของตัวเองไปในตัว เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกอิจฉาพนักงานที่ได้ทำงานที่นี่จริงๆนะคะ Amazon นี่ก็คืออีกหนึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกที่แม้จะมีตึกออฟฟิศระฟ้ามากมาย แต่พวกเขานะคะก็มีโครงการยักษ์ใหญ่อีกนับไม่ถ้วน ที่ตั้งใจจะเตรียมเอาไว้ เพื่อเป็นของขวัญให้กับพนักงานของพวกเขา และนี่ก็คืออีกหนึ่งออฟฟิศที่เรียกได้ว่าอลังการงานสร้าง และเป็นอะไรนะคะที่เรียกได้ว่าเห็นแล้วอยากจะมาทำงานทุกวัน หรือจะสิงอยู่ที่ทำงานก็ยังได้เลยนะคะ The Spheres ที่ตั้งอยู่นะคะที่เมืองซีแอตเทิลคืออาคารทรงกลมที่ดูเผินๆอาจจะมีรูปทรงเหมือนกับฉากในหนังไซไฟ แต่ทว่าอาคารแห่งนี้เป็นออฟฟิศแนวธรรมชาติบำบัดที่แวดล้อมไปด้วยความเขียวขจีของต้นไม้นานาพันธุ์ ซึ่งจุดมุ่งหมายนะคะก็คือเพื่อเชื่อมโยงบรรยากาศให้นึกถึงลุ่มน้ำเอมซอน ซึ่งหมายถึงดินแดนที่เปรียบเสมือนปอดของโลกนั่นเอง โดยการสร้างสภาพแวดล้อมของที่ทำงานที่ห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติแบบนี้ ส่งผลดีนะคะต่อจิตใจของพนักงานทำให้สามารถทำงานและก็คิดค้นสิ่งใหม่ๆ โดยนักวิจัยยังชี้ให้เห็นว่าการได้ใช้เวลากับธรรมชาติ สามารถที่จะเพิ่มศักยภาพด้านการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ได้ถึง 50% และการใส่ต้นไม้นะคะในพื้นที่สำนักงานนั้นจะเพิ่มผลิตภาพด้านการทำงานได้ถึง 15% นอกจากนี้ยังมีหลายงานวิจัยที่ชี้ว่าแสงแดดนะคะยังมีส่วนช่วยพัฒนาในเรื่องของสุขภาพ ผลิตภาพ และจรรยาบรรณของพนักงานได้อีกด้วยล่ะค่ะเรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ซะมากกว่าที่จะเป็นที่ทำงานนะคะเนี่ย เซลกาสคาโน มีคนเคยบอกว่างานที่ดีนะคะย่อมเกิดมาจากบรรยากาศทำงานที่ดี หลายๆบริษัทจึงเริ่มหันมาให้ความสนใจกับการใช้ต้นไม้ในการตกแต่งออฟฟิศเพิ่มมากขึ้น เซลกาสคาโนนะคะบริษัทสถาปนิกชื่อดังในเมืองมาดริดของประเทศสเปนได้ออกแบบและสร้างสำนักงานใจกลางป่าสำหรับให้ทีมสถาปนิกของพวกเขานั้นได้มุมมองแบบใกล้ชิดติดกับธรรมชาติท่ามกลางต้นไม้ใบหญ้าหลากหลายสีสันภายใต้พื้นที่นะคะแนวยาวโค้งมนดูทันสมัยที่ถูกหุ้มด้วยกระจกโค้งใสที่ทำหน้าที่เป็นผนังและหลังคาทำให้เห็นทิวทัศน์ของป่ารอบด้านได้อย่างชัดเจนอีกทั้งยังลดการพึ่งพาแสงประดิษฐ์ระหว่างวันทั้งจากแสงจากโคมไฟหรือว่าหลอดไฟได้อีกด้วยโดยข้างในนะคะก็ประกอบไปด้วยโต๊ะทำงานตั้งเรียงขนานไปกับแนวกระจกช่วยสร้างบรรยากาศแห่งความร่มรื่นในการทำงานได้ดีเลยทีเดียวล่ะค่ะเรียกได้ว่าให้ความรู้สึกเหมือนกำลังนั่งทำงานอยู่ในป่าเลยนะคะ Facebook เรียกได้ว่าสำหรับ Facebook แล้วถือว่าเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะที่ได้รับความนิยมในไทยเป็นอันดับต้นๆ หลายคนคงได้แต่เพียงแค่ใช้งาน Facebook คงไม่เคยเห็นใช่ไหมคะว่าออฟฟิศหรือว่าที่ทำงานของ Facebook นั้นเขามีหน้าตาเป็นยังไง และนี่นะคะก็คือออฟฟิศที่ได้ชื่อว่าเป็นห้องทำงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ใครๆก็อยากจะเป็นหนึ่งในพนักงานของที่นี่ MPK21 คือสำนักงานใหญ่นะคะของ Facebook ที่ตั้งอยู่นะคะที่เมืองเมนโลพาร์คในรัฐแคลิฟอร์เนียบนเนื้อที่กว่า 100 ไร่ เรียกได้ว่าเพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมาย โดยวัตถุประสงค์หลักของออฟฟิศแห่งนี้ก็เพื่อจะให้พนักงานนะคะได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติได้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพเรียกได้ว่ามีมุมหลากหลายมุมให้พนักงานได้ใช้เวลาในการนั่งคุยนั่งปรึกษาหารือรวมถึงพักผ่อนหย่อนใจแต่ที่สำคัญนะคะอาหารและเครื่องดื่มนั้นฟรีตลอดวันเลยล่ะค่ะแต่สิ่งที่พนักงานชอบมากที่สุดก็เห็นจะเป็นความยืดหยุ่นในการเข้าออกเวลาทำงานเพราะที่นี่ไม่มีเวลาเข้าออกประจำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพนักงานส่วนใหญ่ก็ชอบที่จะเข้ามาทำงานที่ออฟฟิศเพราะพวกเขาอยากที่จะมาเจอเพื่อนร่วมงานที่เรียกได้ว่าให้บรรยากาศเหมือนได้มาเจอเพื่อนสนิทตอนเรียนมหาลัยยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ สำนักงาน White Mountain บริษัท White Mountain เป็นบริษัทนะคะที่ให้บริการในด้านอินเทอร์เน็ตสำหรับชาวสวีเดน เรียกได้ว่าเป็นบริษัทที่เอาใจใส่ในด้านการตกแต่งออฟฟิศให้มาในธีมที่ดูเหมือนอยู่ภายในถ้ำในอวกาศ โดยผนังถ้ำนั้นนะคะมีหินล้อมรอบเฟอร์นิเจอร์ที่ตกแต่งก็มีดีไซน์นะคะที่เข้ากับธีมถ้ำอวกาศได้อย่างลงตัวบริเวณพื้นที่ที่เป็นห้องทำงานก็ตกแต่งไปด้วยต้นไม้ที่ดูสวยงามร่มรื่น เรียกได้ว่าหากใครที่เผอิญเดินหลงเข้ามาในออฟฟิศแห่งนี้โดยไม่ได้ตั้งใจเขาละก็คงจะคิดว่าหลุดทะลุไปยังอีกมิติหนึ่งยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ซึ่งการตกแต่งออฟฟิศด้วยรูปแบบที่ไม่ซ้ำใครที่เห็นอยู่นี้ นั่นก็เพื่อที่จะสร้างบรรยากาศแปลกใหม่ เพิ่มความสนุกสนาน สร้างความตื่นเต้นเร้าใจ เพื่อกระตุ้นนะคะ ให้พนักงานได้ทำงานกันอย่างมีความสุขนั่นเองนะคะแหมเห็นแล้วอยากไปทำงานทุกวันเลยนะคะ Ticketmaster บริษัทยักษ์ใหญ่ที่ให้บริการด้านการจัดจำหน่ายตั๋วเข้าชมการแสดงสดระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่มีสาขานะคะอยู่หลายแห่งทั่วโลกอย่าง Ticketmaster นั้นแน่นอนนะคะว่าออฟฟิศของพวกเขาก็ต้องไม่ธรรมดาเช่นกันและนี่ก็คือสำนักงานใหญ่นะคะที่ตั้งอยู่ที่กรุงลอนดอนของประเทศอังกฤษที่บอกได้เลยค่ะว่านอกจากจะเพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายแล้วยังมีพื้นที่นะคะสำหรับให้พนักงานได้ผ่อนคลายในหลายๆจุดอีกด้วยไม่เพียงแค่มีสไลเดอร์ไว้ให้พนักงานได้ใช้ในการเดินทางลงมาจากด้านบนด้วยความรวดเร็วและเร้าใจแล้ว พวกเขานะคะยังออกแบบสำนักงานเพื่อส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์รวมถึงส่งเสริมการเข้าสังคมโดยเพิ่มมุมที่ทุกคนนั้นสามารถมีส่วนร่วมด้วยกันได้ไม่ว่าจะเป็นมุมพักผ่อนมุมเล่นสนุกมุมออกกำลังกายมุมรับประทานอาหารหรือมุมพูดคุยแบบเปิดโล่งหรือถ้าเมื่อยหน่อยก็มีมุมให้นวดผ่อนคลายได้อีกด้วยนะคะอยากรู้จังคะว่าต้องเรียนด้านไหนถึงจะเข้าทำงานที่นี่ได้กันนะคะเห็นแล้วอยากรีบไปสมัครงานเลยจริงๆล่ะค่ะ แม่เห็นแล้วนะคะทำให้เกิดความรู้สึกอยากจะตั้งใจเรียนเพื่อจะได้ทำงานให้ได้ดั่งใจหวังจริงๆนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโอกาสมันไม่ได้มีกันทุกคนนะคะเมื่อเรามีโอกาสสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการคว้าโอกาสนั้นมาครองมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจทำไม่มีอะไรที่จะเป็นไปไม่ได้ถ้าหากเรามีความตั้งใจจริงลองมันให้สุดและไปหยุดที่งานที่เรารักนะคะหากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ